น้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแล้งฉันว่าน้ำแห้งปล่อยให้ฝนแล้งจะยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกคนล้วนมีแต่คราบน้ำตาต้องหนีน้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลเคล้าสายชน น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุก้อง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจนทุกคนหมดเนื้อสิ้นตัว ปากใต้เราถูกน้ำท่วมเหมือนกันตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัวสวนยางก็ล่มไรนาก็จมเสียหายไปทั่วทุกคนทุกครัวหมดตัวหมดตัวกันแล้วแก้วตา ปากใต้เราถูกน้ำท่วมเหมือนกันตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัวสวนยางก็ล่มไรนาก็จมเสียหายไปทั่วทุกคนทุกครัวหมดตัวหมดตัวกันแล้วแก้วตา น้ำท่วมสั่ ความผิดหวัง ชอกช้ำชีวิตชาวคำ อยู่กับน้ำท่วมมาจากป่า คนอยู่เมืองดอนจงช่วยอาวรณ์เมืองใต้สักคราจงมาช่วยกันซับน้ำตา น้ำตาปากใต้บ้านเรา
น้ำเนี่ยมันวันนี้เราจะเห็นว่ามีภาพน้ำที่เข้ามาในเขตเมืองเขตเทศบาลเนี่ยเยอะสืบเนื่องจากว่าทางชลประทานเนี่ยเขาต้องเอาน้ำลงมาจากบริเวณข้างตั้งแต่ใต้เขื่อน ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแม่ผาดเนี่ยมันเต็มนะเขาก็จำเป็นต้องปล่อยน้ำลงมาที่ความเร็วของน้ำหรือปริมาณน้ำเนี่ยมันสูงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ มันก็ส่งผลให้น้ำเนี่ยมันก็มาล้นริมตลิ่งของแม่น้ำเพชรมันก็กระทบขึ้นมาทีนี้ลำพังถ้าไม่มีตัวแปรอื่นเนี่ยไอการการเพิ่มปริมาณน้ำตรงนี้มันก็จะไหลลงแล้วก็ไปลงทะเลที่บ้านแหลม แต่มันมีตัวแปรคือความเร็วของน้ำที่ปริมาณปล่อยมามวลมันมากขนาดหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมันไปกระทบกับเขื่อนดินคันดินที่กั้นของที่ตรงบริเวณมทบสิบห้าคันดินนั้นมันแตกออก เป็นบริเวณกว้างประมาณเอ่อหลายเมตรนะคะมันก็ทำให้น้ำไหลเข้าเมืองเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยทางเราก็ต้องรีบแก้เพราะว่าพอน้ำเข้าเมืองมามันก็จะกระจายไปตามแหล่งต่างๆประกอบกับสมมติว่าถ้าเราจะสูบน้ำออกเนี่ยแม่น้ำเพชรมันก็เต็มสูบไปมันก็วนกลับเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขสถานการณ์ที่ต้องขอความร่วมมือก็คือว่าเราก็ไปซ่อมนะคะมีการขนไม้ไผ่สำคัญนะคะต้องขอแรงช่วยกันแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ว่ามันสถานการณ์นี้มันไม่ใช่ปกติมันเป็นเนื่องจากฝนตกหนัก แล้วก็ฝนตกหนักมากในเขตเพชรบุรีแล้วน้ำอ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาก็จะล้นแล้วเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นต้องปล่อยน้ำลงมาก็คือทุกคนต้องช่วยกัน ส่วนหนึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็พยายามจะดูแลพี่น้องประชาชนนะอาจจะแจกยา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นเนี่ยนะคะการขนของการ ถ้าบ้านอยู่ไม่ไหวก็ต้องอพยพไป ทางเราเนี่ยจะมี การดูแลในเรื่องของตอนนี้เนี่ยปภเนี่ยมีกระสอบทรายอยู่ แปดหมื่น กว่าไปซึ่ง หน่วยไหนที่ขอมาเนี่ยทางอำเภอต่างๆทางเทศบาลขอมาเนี่ยเราก็จะมอบกระสอบทรายให้แล้วก็ ถ้าเอาทรายเนี่ยทางท้องถิ่นเนี่ยเขาจะสามารถสั่งทรายเข้ามาเราก็มีกำลังพลทหารมีนักศึกษาวิชาทหารหน่วยนั้นหน่วยนี้เนี่ยไปช่วยกันบรรจุกระสอบทราย
น้ำก้อนใหม่ที่จะมา มันจะมีผลกระทบในเรื่องของข้าวที่กำลังจะต้องเก็บเกี่ยว มีพื้นที่ไหนบ้างฮะที่จะต้องเร่งรัดเรื่องการเก็บเกี่ยว
ก็อันนี้ที่เขาประมาณไว้เนี่ยน่าจะเป็นแถวบ้านลาด
ครับ
นะคะแถวบ้านลาดที่จะต้องรับเต็มๆโดยเพราะคือคืออย่างนี้ค่ะคือมันจะมีพื้นที่ในส่วนที่ว่าฝั่งของในเขตที่พี่น้องประชาชนอยู่กับฝั่งที่เป็นเกษตรกรรม
ครับ
เพราะนั้นโดยหลักการของการช่วยเหลือเรื่องการผันน้ำเขาก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันมีพื้นที่คือทุ่งนามันกว้างเขาก็อาจจะต้องจะมีความจำเป็นต้องผันน้ำลงไปก่อนใช่ไหมคะเพื่อไม่ให้ท่วมถนนหรือท่วมอะไรเงี้ยนั้นหลักการตอนนี้ก็คุยกันแล้วว่าท่านนายอำเภอทั้งหลายเนี่ยในส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะแถวบ้านลาดหรือท่ายางเนี่ย
ครับ
ให้เกษตรอำเภอเนี่ยไปดูได้แล้ว ถ้าพี่น้องถ้าข้าวพร้อมเกี่ยวนะ หรือใกล้ละเกี่ยวเลย
ต้องเร่งเกี่ยวเลยนะฮะ
นะ เร่งเกี่ยวเลย
อืม
ถ้าถ้าคิดว่าเพราะว่า เราเขาเรียกว่าไม่ประมาท เราอย่าไปคิดเอ้ยมันไม่ท่วมหรอกไม่ท่วมหรอกเราเราคิดว่าท่วมดีกว่านะคิดว่าท่วมแล้วเราเกี่ยว ยังดีกว่าเราคิดว่าไม่ท่วมแล้วเราไม่เกี่ยวแล้วพอน้ำมาแล้วเราก็จะ ฉุกละหุกเลิกลากแล้วทำให้เสียหายใช่ไหมคะเพราะว่าพี่น้องชาวนาก็ไม่ได้มี คือตอนนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แล้วถ้าจะต้องมาเสีย
ครับ
ข้าวอีกก็ มันจะทำให้เหมือนกับมันมันจะอะไรซ้ำไปซ้ำมาขนาดนั้น พวกทางราชการก็จะพยายามพี่น้องช่วยพี่น้องชาวนาให้มากที่สุด เพราะนั้นก็ฝากแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ อย่าประมาททำอะไรอะไรทำได้ก็ทำไปก่อนเลย แล้วก็ผู้ว่าก็ฝากข้าราชการทุกฝ่ายการละ